งั้นในช่วงของเดือนมุฮัรรอมเนี่ยนะเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งเป็นหนึ่งในเดือนอัชรุลฮุรุมอัชรุลฮุรุมเป็นเดือนต้องห้ามมี4เดือนซุลกอดะห์ซุลฮิจญะห์มุฮัรรอมแล้วก็รอญับเดือนมุฮัรรอมดีขนาดถึงขั้นว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้ถือศีลอดซุนนะห์นะครับตลอดทั้งเดือนเลย รอซูลบอกว่าอัฟดอลุสซิยามิบะอดารอมฎอนอัฟดอลแปลว่าอัฟดอลอัฟดอลแปลว่าดีที่สุดเลยเทียบอะไรไม่มีอะไรเทียบได้อีกแล้วอัฟดอลดีที่สุดเลย อัฟดอลุสซิยามการถือศีลอดที่ถือว่าดีที่สุดบะอดารอมฎอนแต่ถ้าเทียบกับรอมฎอนแล้วสู้ได้ไหมสู้เราไม่ได้สู้ไม่ได้เพราะอะไรรอมฎอนเป็นฟัรดูใช่ไหมครับผลบุญจึงเยอะแต่ถ้าจะเทียบระหว่างสุนัตกับสุนัตเดือนต่อเดือนด้วยกันเนี่ย การถือศีลอดในเดือน อะไร ในเดือนมุฮัรรอมดีที่สุดเลย การถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมดีที่สุดเลยรอซูลจึงบอกว่าดีถึงขนาดว่าเมื่อเอาผลบุญไปเทียบแล้วชนะอย่างอื่นหมดเลยเหลือแค่อะไร แพ้รอมฎอนเท่านั้นเองดีที่สุดเลยอ้าว ถือศีลอดวันอาราฟะห์ก็ดีถือศีลอดวันอาชูรอก็ดีถือศีลอด10วันก็ดีถือศีลอดช่วงไหนก็ดีดีๆหมดเลย แต่มันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับหัวใจและปัจจัยสภาพแวดล้อมที่จะทำให้อามันของเราแตกต่างกันแต่เมื่อเทียบระหว่างเดือนต่อเดือนด้วยกันอัฟดอนที่สุดก็คือเดือนมุฮัรรอมงั้นในช่วงเดือนมุฮัรรอมนี่นะถ้าพี่น้องมีโอกาสสามารถถือศีลอดได้ถือเลยนะครับแล้วเนี่ยเป็นสุนนะห์ สมมติว่าพรุ่งนี้มีโอกาสข้าพเจ้าถือศีลอดสุนนะห์ เดือนอะไรครับ เดือนมุฮัรรอมไม่ต้องไปใส่วันที่1วันที่2เปล่าข้าพเจ้าถือศีลอดสุนนะห์วัน อะไรก็ได้นะครับแต่ในใส่ว่าเดือนมุฮัรรอมลิลลาฮิตะอาลาผลบุญเยอะมากเลยและอย่าลืมนะครับจะถือตรงไหนก็แล้วแต่วันไหนก็แล้วแต่เดือนไหนก็แล้วแต่การถือศีลอดเป็น สุนนะห์ที่อัลลอฮ์ทรงสงวนไว้เป็นกรณียกิจของพระองค์ เป็นกรณียกิจของพระองค์เลยว่าผลบุญนี่คนอื่นเจ้าหน้าที่มาลิกาของพระองค์นี่ไม่ต้องยุ่งเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครนะ สงวนเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา